คิดจะจับลูกชายฉันเหรอฝันไปเถอะ
ถ้าพ่อเชื่อลินตั้งแต่แรกอะก็คงไม่มีเด็กคนนี้มาสร้างความลำบากให้กับครอบครัวเราแน่
ทำไมมีปัญหาอะไรถึงไม่ยอมบอกพ่อ
ใครๆก็ว่าว่าน้องพูนน่ะหน้าเหมือนแม่ แล้วพูนอยากหน้าเหมือนพ่อจะได้รู้ว่าพ่อเป็นใคร
เธอได้พี่จยุทธไปคนเดียวยังไม่พอ ยังต้องแยกกระสาไปจากฉันอีกคนเหรือไง
ถ้าเกิดไม่มีกษัตริย์เนี่ยฉันก็อยู่ต่อไปไม่ได้เหมือนกัน
ฉันจะไม่ยอมให้แกกับไอ้เด็กคนนั้นมาแบ่งสมบัติที่เป็นของฉันเด็ดขาด
ได้เจอพ่อจริงๆเหรอครับ
จากนี้แม่จะเป็นทั้งแม่และพ่อที่ดีให้ลูกเอง
ยิ้มให้คนทั้งโลก ร้องไห้กับตัวเอง ข้างนอกดูเหมือนเก่งโปรดเห็นข้างใน หนึ่งใจที่เจ็บ ต้องเก็บอาการใครจะรู้บ้างไหม